ในระหว่างการชก ถ้าเกิดแผลแตกบนใบหน้า เรามีวิธีการเซฟของเราได้อย่างไรนะครับ ผมไม่ยากนะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่า เราต้องมีวิธีการเซฟโดยการที่ระมัดระวังไม่ให้โดนแผลที่เดิมของเรา หรือว่าโดนชกที่เดิม มันจะแผลมันจะแตกมากขึ้น แล้วก็เยอะขึ้น แล้วก็เลือดออกมากขึ้น แล้วภายในห้ายกมวยสากลเขามีกติกานะครับ ภายในห้ายกนี้เขาจะดูคะแนนผลออกมาจะเป็นยังไง หรือกรรมการอาจจะจับแพ้ได้นะ ฉะนั้นเราก็ไม่ไม่อยากให้โดนชกที่เดิมอีกนะครับ แล้วก็โดนที่แตกเนี่ยส่วนมากจะโดนหัวชน เพราะว่ามวยสากลเนี่ยพอต่อยไปแล้วหัวมันจะปะทะกัน แล้วมันก็จะโดนเข้าขี้คิ้วนะครับ ส่วนมากคิ้วเนี่ยเป็นเป็นเป็นที่จุดอ่อนนะครับ มันจะแตกง่ายที่สุด ฉะนั้นเราพยายามชกพยายามชกประคองเพื่อไม่ให้โดนแผลที่เดิมนะครับ ไม่ว่าจะยกไหนแล้วแต่นะครับ เอาจนกว่าจะครบยก
ส่วนมวยไทยก็ส่วนมากจะเป็นศอกนะครับ ที่ฟันกันแตกนะก็ระมัดระวังไม่ให้โดนศอกนะครับ หรือว่าแตกแล้วก็ไม่ให้โดนซ้ำอีกนะครับ ก็คือพยายามยกมือขึ้นมากัน หรือว่ายื่นมือยาวๆเอาไว้ แล้วก็เล่นลูกยาวหมายถึงถีบ หรือว่าเตะเอาไว้ไม่ให้โดนศอกซ้ำอีก พยายามไม่เล่นวงใน เพราะว่าคู่ต่อสู้ถนัดศอกนะครับ อันนี้อันนี้เกี่ยวกับมวยไทยนะครับอ่าส่วนมวยสากลนั้นก็ส่วนตัวผมแล้วนะครับพยายามไม่ให้โดนแผลเดิม แผลเก่าแล้วแหละที่แตกนะครับ หรือระวังจะโดนหัวชนซ้ำเข้าไปอีก ก็พยายามระมัดระวังที่สุด แต่ละยกแต่ละยกกรรมการจะมาเตือนเรามาดูเราตลอดเวลาว่าเลือดออกมากไหม พยายามคัดเลือดให้ดีที่สุดไม่ให้เลือดออกนะครับ พี่เลี้ยงนี่ก็จะช่วยกันไม่ว่ายาห้ามเลือดหรือไม่วัสลินเนี่ยโปะเข้าไปครับไม่ให้เลือดออก แล้วมันก็จะทุเลาหรือไม่ก็แต่ละยกแต่ละยกนี่ให้มันให้เป็นผ่านไปด้วยโดยไม่โดนซ้ำเติมเข้าไปอีก มันก็จะทำให้เราสบายใจขึ้นครับ